สวัสดีจ้าเพื่อนๆสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาเก็บเห็ดเนาะจ้ะเนาะ มาเก็บเห็ด เห็ดผึ้งหวาน เจอแล้วจ้าหนึ่งดอก ดอกอวบๆเลย เจออีกแล้วจ้า เจออีกแล้วหนึ่งดอก ดอกตุมุติมิเลยดอก เห็ดผึ้งเกาลัค เห็ดผึ้งเกาลัค นี่หักเอาเลยบ่ต้องตัดตีนมัน มันเปราะ มันอยู่ในป่าบลูเบอร์รี่จ้ะ ป่าบลูเบอร์รี่ เห็ดผึ้งเกาลัค นี่จ้ะป่าเห็ด ป่าเห็ด นี่ก็เจอเห็ดผึ้งหวานแล้วจ้า สองดอก โอ้ มันกำลังเป็นดอกน้อยๆอีก อุ้ย ดอกยังไงเลยดอกนี่ พุ่นน่ะเบิ่งดู ดอกปักเอฟ ดอกปักเอฟปักเอฟสองดอกจ้ะสองดอก ปิดไว้ เพราะว่าตรงนี้มันเคยออกเนาะ จำได้ เจออีกแล้วจ้า เจออีกแล้วหนึ่งดอก เห็ดผึ้งหวาน เนี่ยดอกงามๆเลยจ้า ดอกงามๆเลย เจออีกแล้วจ้า เจออีกแล้วเห็ดผึ้งหวาน โอ้ลูกน้อยๆมันกำลังออก ปิดไว้ นี่จ้ะ ดอกหนึ่ง นี่จ้าอีกหนึ่งดอก ถ้าบ่เบิ่งดีๆก็บ่เห็นดอกเด้อ สีคือคือกันกับใบไม้ สียังคือกันเลยกับใบไม้ เจออีกแล้วจ้าหนึ่งดอก นี่จ้า เดี๋ยวต้องหาเบิ่งอีก อาจจะมีหมู่มันอีก มีอีหลีจ้า มีอีหลี มีหมู่มัน ต้องเบิ่งดีดี ถ้าเบิ่งบ่ดีนี่บ่เห็นอีหลี เห็นบ่จ้ะ ถ้าบ่เบิ่งดีดีนี่แนมบ่เห็นเลย สีคือกันแท้ๆกับใบไม้ ต้องเบิ่งดีดี เนี่ยจ้า ตรงนี้ได้ห้าดอก นี่จ้า นี่ก็เป็นเห็ดผึ้งหวานที่เก็บมาวันนี้เนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็วันพฤหัส วันพฤหัส ได้เห็ดผึ้งหวานมาสิบดอกจ้ะ ได้สิบดอก อันดอกน้อยๆสีน้ำตาลน้ำตาลก็เป็นเห็ดผึ้งเกาลัคเนาะจ้ะเนาะ เห็ดผึ้งเกาลัคก็กำลังเริ่มออกใหม่เพื่อนโกม เดี๋ยววันอาทิตย์ วันอาทิตย์ก็จะขึ้นไปเบิ่งอีกอยู่ วันอาทิตย์สิขึ้นไปเบิ่งอีก เห็ดผึ้งเกาลัคกำลังเริ่มออก เห็ดผึ้งหวานก็มีอยู่แต่แต่ว่ายังยังบ่ทันหลายเนาะ ยังบ่หลายคือทางอื่น ทางอื่นเขาเจ้าเก็บ อุ้ยหลายหลายหลายมีแต่สิอ่อน เนี่ยจ้ะเห็ดผึ้งหวานถ้าเราบ่ตัดขา ถ้าบ่ตัดขามันสิเก็บไว้ได้หลายวันในตู้เย็น เอาใส่ถุง เอาใส่ถุงกระดาษเนาะจ้ะเนาะ ใส่ถุงกระดาษแล้วก็เอาใส่ถุงไอ้พลาสติกอีกทีหนึ่ง มันจะเก็บไว้ได้หลายวัน ถ้าเราบ่ตัดขานะ จ้า ถ้าชอบก็ฝากกดไลก์กดติดตามด้วยเด้อจ้าเด้อ เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้ล่ะจ้า บ๊ายบายค่ะ